สไตล์โคเรียเดี๋ยวนี้เขาจะเป็นสีอ่อนใช่
Thank you นะคะ
เพื่อนๆกดซื้อเยอะๆนะคะราคาน่ารักมาก
ซื้อเยอะๆนะคะ
หล่อเลยอะ หล่อมากอะ หล่อ everyday everyone every time
น้องไนท์อันเนี้ยทาหน้าดีมากเลย
อันเนี้ย ครีมทาหน้าวันนี้เจเปิ้ลจะลองให้ดู เจเปิ้ล everyday เจเปิ้ล clean face เจเปิ้ล
발꿈치. 오, I need because 가면 찡찡 in Thailand come 찡찡 제
คืออยู่ไทยแล้วบ่นส้นเท้าส้นเท้า
발 이 진짜 엄청 건조해지고 맨날 찰 리랑 저도 같이 이제 점점 맨발로 다니다 보니까 여기가 다 갈라지는 거예요.
อ๋อ
이렇게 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 이런 데가.
โอ้กามินบอกว่าตอนนี้เป็นครีมที่กามินต้องการมากเลยนะคะเพราะว่าพอมาอยู่ไทยอะกามินแบบไม่ใส่รองเท้าแล้วก็เดินเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ใช่ ใช่
เออจริงจริงจริง
เหมือนเท้าแห้ง
คือ
ทั้งคู่เลยทั้งคู่เลย
ค่ะเจ๊กามินเนี่ยบอกตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยว่าแบบเอ๊ะทำไมอยู่เกาหลีอ่ะเท้าเขาไม่แตกแต่พอมาอยู่ไทยอ่ะเท้าเขาแตก
저는 원래 집에서도 방
อืม
เออ
에서도 항상 슬리퍼 신 고 다니거든요.
และ และชาลีไม่ใส่รองเท้าอ่ะ
ปกติอะ กามินจะใส่ slipper ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฝากกามินทาให้ชาลีด้วยได้ไหม
ตลอด 찰리한테도
อัดไปทุกวันเลยอ่ะ
찰리 찡찡
เท้า
ไม่
이거는 이렇게 살아온 이 사람의 그 습관 때문에 바뀔 수 없어요. 아, 습관이라기보다는 이 생활 방식. 그 찰리는 편한 걸 좋아하니까 그냥 갑자기 자기가 신발 신고 들어가고 싶으면 들어가고 방에 들어갔다가 찰리 그러면 벗어 하면 또 눈치 보고 또 바로 이렇게 벗고 그냥 가요.
อืม อ๋อ
방에다 놓고 또 다시 그냥 맨발로 또 밖에 나가요.
กามินบอกว่าเหมือนตอนนี้มันเป็นนิสัยชาลีแล้วอะที่ไม่ชอบใส่รองเท้าอะไรเงี้ยเหมือนใส่ได้แป๊บนึง
อืมมันเป็นมานานแล้ว
<laughs> เหมือนใส่ได้แป๊บนึงก็คือถอด
ใช่
เออเออะก็คือถอดมันเป็นเหมือนนิสัยไปแล้วอะไรเงี้ย
ถอด คือติด
그 럼 이 크림인 바람
그럼 제가 선배 맘에 탕탕 후루후루 탕탕탕 후루루루루 탕
탕
잠깐만 이거 험마
you know อันนี้ don't only ส้นติงอันนี้นี่อันนี้แคนด้วย
무 릎
아
แคน
건조한
이런 팔꿈 치
네
เออ
หัวเข่าก็ได้นะคะพี่แน็ก
อืมคือถ้า
รอยแตกได้หมดเลยใครคลอดลูกแตกก็ใช้ได้
무 릎
ใช่รอยแตกได้หมดเลย
ได้ คือบอกเลยว่าใช้สีไหนใช้สีนี้เลยครับผม
ทีเดียว
아니 일단 느낌이 너무 좋고 향이 너무 좋고 베이비 향이 나고요. 촉촉해요.
กามินบอกว่า เป็นสินค้าที่มีคุณภาพมากรู้สึกได้เลยว่าเหมาะกับมันเป็นกลิ่นแบบกลิ่นคล้ายๆกลิ่นเด็กอะค่ะกลิ่นแบบสบายๆกลิ่นเด็กอะไรเงี้ยแล้วก็ชุ่มชื่น
아니 진짜 한 번 발랐다고 진짜 제 건조한 발 뒤꿈 치가 사라 졌어요.
อ่ะ แม็กทาได้หมดเลยค่ะ
อ๋อเหมือนพอเนี่ยตอนนี้เหมือนกามินเท้าแตกเท้าแห้งใช่ไหมพอเพิ่งทาไปครั้งแรกเองอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันแบบนุ่มขึ้น
ขี้โม้เปล่าเนี่ย
Good. 찡찡 good.
Good. หอมมาก
อ่ะ แผนที่โบราณมาแล้วคือจะบอกให้ก่อนนะครับผมว่าเนี่ยสูตรเข้มข้น Fast Action พัฒนาโดยผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง
ข้ามข้ามข้าม
Hill's Spa.
<laughs> อ้าว
Brand name Hill's Spa.
พีสปา
Hill's Spa.
ครีมทาเท้าส้นติงแตก
ชาส้นค่ะ
ครีมทาส้นเท้าแตก
จะบอกว่า
ทาได้ทั้งส้นเท้าข้อศอกหัวเข่าและมือให้ความชุ่มชื้นกับผิว
ใครฟังออกบ้างวะ again again please slow
ฮิลสปาครีมทาส้นเท้าแตกทาได้ทั้งส้นเท้าข้อศอกหัวเข่า
ภูเขามาจากไหนอ่ะ
หัวเข่า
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 หัวเขา
ต่อ
หัวเข่า 아니 발음이 어려워.
ทาที่หัวเข่า ที่หัวเข่า
이 억양이 어려 워.
억양
억양이 어려워.
억양 때문에 어려워요.
저도 이제 한국에서 서울 사람이지만 전라도 사투리를 쓰는 사람, 저도 지방 사투리를 쓰는 사람인데 여기서도 이 억양이 어려 운 것 같아 요.
니 억 양 어려워요.
หัวเข่าเล็บมือให้ความชุ่มชื้นกับผิว
อันสุดท้ายอะไรนะ
ผิว
กับผิว
ผิวกามินบอกว่าอะไรที่มันเป็นวรรณยุกต์อะรู้สึกว่ามันยากมาก
ไม่ยากหรอกเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็พูดได้
ออกอย่างออกอย่าง
억양
เรา 10 year can speak พูดเลย
어렵 지 않 아요. 억양
บอกว่าอันเนี้ยมันเป็นของยี่ห้อคาสันบายคาสันนะคะเรื่องเท้าต้องยกให้เขา
แม่คือยี่ห้อนี้ไว้ใจได้เลยไม่ว่าจะเป็นอะไรเกี่ยวกับเขา
ใช่ เท้าต้องยกให้เขา
ต้องยกให้เขาเลย
ใช่
อะไรอ่ะ
아니 혼자 염색했는데 염색이 굉장히 잘 됐어요.
ย้อมผมเองเหรอคะ
혼자 염색을 하고
ย้อมเองครับ
혼자 손으로 염색 을
ย้อมเองแบบมืออาชีพนะครับผมบีบหลอดหนึ่งใส่มือ
งอกหมดเลยอ่ะ
หมดเลย
งอกหายหมดเลย
คือบีบ
กามินบอกว่าชาลีย้อมผมเองนะออกมาดีมาก
เก่งมากนะครับ
씨สวย
สีสวยออกมาดูดีมาก
นี่นะครับผมย้อม
아! 흰머리가 없어졌어요.
แล้วก็ไม่มีหงอกแล้วด้วย
ใช่
จริง
오! 찡!
เขาเรียกว่าย้อมแบบมืออาชีพเอาไอ้สีบีบใส่มืออันนึงเลยแล้วก็ไอ้อะไรนะไฮโดรเจนอีกอันนึงปุ๊บแล้วก็อย่างเงี้ยแล้วก็โก
아니 씨 สวย 아 니
잘 해요 잘
ก
before 그 like
염색 한다니까.
like
ล้างมือไม่ออก
ไม่ต้องไปนั่งร้าน
เป็นอาทิตย์
근데
นาน
เล็บยังดูสกปรกอยู่เลย
손 씻 거 는 힘들 어.
아니 손 근데 이 손만 문제 아니라 찰리 옷이랑 다 버려 다 얼굴이랑
กามินบอกว่าไม่ได้เปื้อนแค่มือนี่เปื้อนทั้งตัวทั้งหน้าเลยไม่ใช่หรอเสื้อด้วย
ทั้งตัว
이러
เสื้อ
고 그 기다리는 게 아니라 좀 막 돌아다녔대요.
ๆสาม
เอาเหรออ๋อเข้ามือทางเท้ามาลูบหัวกูต่อ
ใช่ ถึงว่า
ว่าทำไมผม
หัวเป็นเงาเงา
ผมมันเหมือนมีแว็กใส่เลย โอเค
Okay, why?
อ่ะแพ็คสามนะคะแพ็คสาม200
아니
อันแน่อะไรล่ะ
아니 아니 아니
ก็อยู่
마이 마이 마이.
before you นี่อยู่
아 you why 그 또 잠깐만 잠깐만 그 you why 헤어 세럼 쓰고 뚜껑도 안 닫아놨어요 또.
your
เมื่อกี้ทำไมใช้ hair serum แล้วไม่ปิดฝา
อ้าวอ้าว
You everyday 그리고 서랍도 닫지도 않고 왜?
ทำไมงั้นน่ะ
ทำไมไม่ทำให้มันเป็นระเบียบ
Why?
Why?
How many say how many?
You know Korean song อ่ะ I don't care
에, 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 I don't care.
I don't care คาเลบึก
에, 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 에.
มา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 อันนี้อะไรอันนี้อะไรอ่ะ
หนังกำพร้า เจ็บตายแน่เลย
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
แรงแรงน้อง
สี่ห้าหกเจ็ดแปดห้าหกเจ็ดแปดหกเจ็ดแปดเจ็ดแปดแปดเจ็ดแปดหกเจ็ดแปดห้าหกเจ็ดแปดสี่ห้าหกเจ็ดแปด어
แล้วก็บิน
불 안 돼. Fly fly 마마마마 찰리 FC
มาชาลีเมื่อกี้ว่าเท่าไหร่
아 니 찰리 그 식스팩 식스팩.
40 เฮ้ย 40 ตาชาลีแล้วมา 40 เฮ้ย ต่อมาครีมทาส้นเท้านะครับผมวันนี้เราจะลองทา your face ให้ดูมา แม่ต้องบอกให้ว่า
Very 춤춤.
ชุ่มชื้นตัวนี้คือทาได้ทั้งข้อศอกสมมุติว่าศอกดำอันนี้อ่ะศอกดำ
ซอบตาม
ศอกดำ
อันนี้เข่าดำ
ซอกตาม
ศอกดำ
ซอก ตาม
back back อิฟ back back เนี่ย
ซอกตามนี่ค่ะค่ะ
เข่าหัวเข่า
นี่ค่ะ
ขาวอ๋อขาวดำ
ขาวดำ
ก็คือทาได้
ทาได้ทั้งกามินทั้งชาลีเลย
ทาได้ก็คือต้องบอกว่าส้นเท้าผมเนี่ยคือพอไม่ใส่รองเท้าแล้วเดินข้างนอกทุกวันอ่ะเท้ามันแตกจริงนะ นี่ก็เตะนู่นนี่ไปเรื่อย โหด
ตัวเนี้ยสามอันอยู่ที่250กว่าบาทนะคะตกอันละแค่84บาท
มา 84 บาทใช้ได้นานนะถ้าเพื่อนๆทาให้มันแบบว่าพอเหมาะประมาณนึง
하나에 얼마 야?
มันเป็น fast action นะคะใช่
มันจะกระจ่างใสขึ้น
80 80
ดำเขาดำแล้วกระจ่างใสขึ้น
80 บาทแล้วที่มันด้านๆมันก็จะค่อยๆนุ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
84. 오!
อ่า
ใช่
รอยแตกมันก็จะแบบค่อยๆหายไปนะคะ
เนี่ยกามิน ทาได้ทุกที่เลย
오!
ใครที่มีรอยแตก
가민 need. 저는 너무 건조한 피부라서 이건 찰리도 필요한데?
กามินบอกว่ากามินเป็นผิวแพ้ผิวแห้งนะคะ แล้วก็คิดว่าอันนี้ก็เหมาะกับทั้งกามินแล้วก็ชาลี
โดแล้ว
โด มีโปรอยู่นะคะ
ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ ชอบ boxing นะ
Boxing boxing
everyday นะ boxing
บ็อกมวยไทยมวยไทย좋아요
นี่ UFC ชอบ UFC ด้วย
저 UFC 좋아 해요.
เห็นสภาพแบบนี้นะชอบไม่ชอบมวยกง
UFC, UFC 이거.
มวยแบบมวยกงอะ UFC อะชอบดู UFC เฮ้ยเกิน number one UFC who you like
อ๋อ
론다 로즈 and 근데 but 떠님 I don't know 테이크가 론다 로즈를 이기고 나서 좀 테이크가 신이 됐어요. 근데 그 뒤부터 잘 안 봐서
อ๋อ คือชอบเนี่ยแหละอะไรนะโรดา
론다 로 즈
คือตอนแต่ว่าตอนนี้มีคนใหม่ๆขึ้นมาแล้วทั้งผู้หญิงผู้ชาย
โรส เออแต่ตอน แต่ว่าตอนนี้ไม่ค่อยได้ดู
คือตอนนี้ชาลีชอบดูทั้งวันทั้ง UFC ตอนเด็กๆ20 ปีที่แล้วนั้นดูแต่ UFC คนบอกผมหน้าใสขึ้นทาครีมบอกผมไม่ได้ทาครีมครับ เขาเล่นมุกอะไรของเขาอะ คือผมน่ะเป็นคน หน้าใสอยู่แล้วถ้าไม่ได้ทำงานนะถ้าไม่ได้แต่งหน้าทำงานอะไรเงี้ย นี่คือผลนะครับผมทาครีมไปเขาซื้อให้ทาไปอยู่3 ที 3 วันแค่นั้นแหละแล้วก็ไม่ทาอีกเลยเพราะว่าขี้เกียจ
크림 자주 안 발라요?
너무 안 발라요.
ไม่ทาจนเขาไม่ให้ทาแล้วเพราะว่าเขาบังคับทาได้อยู่แค่3
ไม่ทา ทำหนูไม่ทาเลย
ครั้งเท่านั้นแหละผมทาครีมไม่ได้หรอกผมอะ
결국에는 맨날 안 발라요.
ไม่ทาเลยสักวัน
คือเวลาบางคนเนี่ยไม่ทาครีมแล้วหน้าดีกว่านะผมอะเป็นอย่างนี้เพราะว่าคือพอเหมือนไม่ทาครีมไม่อะไรปุ๊บอะผิวหน้ามันจะไม่แพ้ไม่อะไรเพราะว่า
피부는 어때요? 피부 상태 어때요? 지 금
피 부
ครีม
เขาแพ้ไง
ต่อให้แบบว่าเป็นครีมที่เบาหรืออะไรนะถ้าเป็นครีมที่คนทั่วไปใช้ผมทาแล้วบางทีมันขึ้นแดงขึ้นมันอะพอหน้ามันปุ๊บมันแย่
근데 알레지는
ใช่แต่พอแบบไม่ทาอะไรปุ๊บอะคือด้วยต้นกำเนิดที่แบบผิวหน้ามันดีอยู่แล้วเกิดมาหล่อตั้งแต่กำเนิดมันเลยแบบไม่ต้องทาอะไรมันก็ดูดีอยู่แล้ว
좀 있어 가지 고 태어 났을 때부터는 그냥 잘생겨가지고 걱정 안 해도 돼요.
อืม
이렇게 관리를 안 하다가 혹시 피부가 가장 중요한데 피부가 건강해야 되거든요.
อาเมนบอกว่าถ้าแบบไม่ดูแลผิวนะคือผิวมันเป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเออเราสุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ย
제가 맨날
ไม่ได้
자기 전에 그래도 발라주기도 하는데 그래도 발라주지 않는 한 안 바르더라고요.
ก็คือบอกให้ทาทุกวันทุกคืนแต่ว่าก็ไม่ทำ
그 알러지 있는 부분만 조금 크림 바르 는 느 낌?
สีนี้สวยนะ
หล่อครับหล่อ
ก็คือเหมือนบอกกามินบอกว่าอันไหนที่รู้สึกว่าแพ้ง่ายส่วนไหนก็คืออย่าไปทาเยอะ
สีนี้ผู้ชายทาได้
그래서 이 제품
มาขายของกันต่อ ต้องขอบพระคุณมากทุกคนที่ช่วยขายที่ช่วยซื้อของกันวันนี้เราก็จะคุยเล่นไปด้วยขายของไปด้วยพอเพื่อนๆรู้สรรพคุณก็กดกันตามใจชอบเลยอันไหนไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องกดอันไหนใช้ก็ค่อยกดซื้อ
그래서 이 제품도 있으니까 이게 바세린보다 조금 더 바르기 편하고 부드러운 제품이니까
เอามาลองอันนึงก่อน
많은 관심 가져주세요, 여러분.
กามินบอกว่าอันนี้นะคะมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยให้แบบผิวที่มันแห้งอ่ะมันนุ่มขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ย
อันไหนส้มตำปูปลาร้า แล้วนั่นอะไรอ่ะ เอ
แนะนำให้ซื้อไปใช้
ขอบคุณที่เจอชนะกา잠깐만, 잠깐만, 조금, 조금, 닉너, 이.
โอ้โหแล้วดูตำปลาหมึกดิ โอ้โหกามิน
이 너무 높 아.
อันนี้เนมอะไร
อันนี้ถูกไป
นี่
오징어 아닌데?
โอ้โห
아니, 마이 오징어. 아니, 낙지.
วันนี้เพิ่งดูคลิปปลาหมึกที่ว่าคนไปให้อาหารมันแล้วเชื่องโอ้โหวันนี้ต้องกินปลาหมึกแล้วเนี่ยอร่อยแน่เลย
잘 먹겠습 니다.
ไฮ แต่คือต้องบอกว่าปลาหมึกเนี่ยมันฉลาดมากนะมันฉลาดกว่าสัตว์หลายอย่างมากนะครับมันจำคนเลี้ยงได้นะครับผมแต่เรากำลังจะกินมันอยู่
Hi. 오, I think it's 막.
อันนี้กูดปะส้มตำนี้กูดปะเลตตะลองนี้กูดปะ
홍프로 해줘
ทำไมเพลงเปิดงูนะ ต้องบอกว่า
เพลงงู
ไม่แล้วถ้าไอปลาหมึกแบบนี้เขาชอบอ่ะอันนี้มันไม่ใช่ปลาหมึกอันนี้มันปลาอะไรอันนี้กามิน
อามินพับ ข้าวเหนียว อามินพับด้วย
ระหว่างนี้เพื่อนๆก็กดซื้อของกันได้นะครับผมแล้วก็จะกินให้เพื่อนๆดู ไอยูครีมเนี่ย my hand เนี่ยสะอาด กินข้าวเหนียวกันไหมครับ กินข้าวเหนียวกับพี่ได้นะ
อ่าอร่อย เกายังค่ะทุกคน กินเกายังค่ะ ยัง นั่นนี่ค่ะตรงนี้ คนคือส้มตำทุกคน กินอะไรคะ หิว ดูดูกามินดู อร่อยมากๆอันนี้ชื่อนี้เท่าไหร่
พริกกี่เม็ด
2 เม็ด อันนี้อร่อยหมูกรอบไหม
เย้
ร้านนี้อร่อยจริง ชื่อร้านอะไรไม่รู้นะครับแต่อร่อยมากนะครับส้มตำเขาอร่อยหลายๆแบบมากเลยนะครับ
Today ส้มตำ
วันนี้กินส้มตำไปสองรอบแล้ว
저는 아침에
ระหว่างนี้เรามีแก้วที่สามารถเข้าไมโครเวฟ ไมโครเวฟได้ด้วย
เป็นแก้ว food grade นะคะ
สามารถกินแก้วได้เลยไหมครับคุณเปิ้ล
อุ้ย ก็ลองดูก็ได้
ต้องบอกว่า
우 리나라
อันนี้ can in microwave
อุ๊ย
yes แต่คือจริงๆไม่ต้องไปเอาเข้าหรอกก็คือว่าเอาเติมน้ำใส่น้ำใส่อะไร
เขามีของปี25แล้วด้วย นี่ลายน่ารักมาก
แพงไหมอยากรู้
เออเขาขายไม่แพงค่ะ
ขายเป็นแถว
ขายเป็นแถวเลยก็คือแบบเราซื้อไปแบบ เหมือนกับไป outdoor ไปจัดงานหรือว่าแม่คงแม่ค้าอยากจะซื้อไป หรือว่ามีงานเลี้ยงก็ซื้อมาได้
ตกเท่าไหร่ครับพี่
ทั้งแถวหนึ่งนะคะ20 ใบมีฝาด้วยนะคะ249ตกอันละประมาณ10
20 ใบ
14 บาทเนาะ
ใบละ
249หาร20เดี๋ยวแป๊บนะ
Why
나야.
today very หล่อชาลี Why today everyone say ชาลีแบบ wow
ตกใบละ 12 บาท
Because I mean makeup for you, because I mean coming for your white t-shirt very very love.
บาท
Because it's something.
แก้วนี้เหมาะกับไปใส่ชาเย็นมากเลย
ใช่ สีน่ารักมาก
ราคาไม่แพงนะเพื่อนๆตกใบละ10 กว่าบาทเนาะ
12 บาท
12 บาท 13 14 บาท
คือมันไม่ได้ใช้ได้ครั้งเดียวทิ้งนะคะสามารถเอามาใช้ได้ใช่
ใช่คือแก้วอย่างเงี้ยมันแข็งแรงมันสามารถแบบใช้หลายครั้งได้เลยเพื่อนๆอันนี้ใครที่ชอบแก้วน่ารักน่ารักเงี้ยไปไว้ที่บ้านแบบผมชอบนะ
근데 진짜 로 마이크로 웨 이브 가능해요?
พี่อ้อมให้ดูโชว์หน่อยว่าเขาขายยกแถวว่า
มันมีถามว่าอันนี้เข้าไมโครเวฟได้จริงใช่ไหม
คือพี่เปิ้ลถามย้ำให้อีกทีนึงอันนี้เข้าไมโครเวฟได้100%ชัวร์ใช่ไหม
ใช่เขาบอกว่าเข้าไมโครเวฟได้แล้วมันเป็น
เพราะว่าตัวเนี้ย
food grade ด้วย
ตอนเข้ามาเขายืนยันว่ามันเข้าไมโครเวฟได้100%น่าจะเป็นพลาสติกรุ่นที่มันเข้าไมโครเวฟ
ใช
ได้นะแต่ว่าเอ้ยไม่ได้อร่อยคือหอม
่
เผ็ดไปแล้วนะครับผม
เผ็ดแล้วนะ
นี่ระหว่างเผ็ดเนี่ยขอน้ำแล้วเดี๋ยวรอมาใส่นี่กินได้ด้วยผมตอนนี้ต้องบอกว่าทุกวันกินนี่นะ
เนี่ยน้องแน็กเขา จะขายเป็นแบบนี้เลยเนี่ยยกแถวแบบเนี้ยค่ะแถวหนึ่งอ่ะ 20แก้วบวกฝา20อันเท่ากับ 40 ชิ้น
เย็นไหม เพื่อนๆระหว่างขายแก้ว
Seven 비타민 one day seven 비타민 아니 비타민 7 days จริงๆ
เซเวอร์
7 day 하루에 하나씩 이렇게 먹는 건데 찰리는 그냥 하루에 그 한 팩을 다 먹었어요. 맛있어서.
กินทั้งวันใช่ไหมเซเว่นที
เขาให้กินเขาให้กินวันละอัน
อ่า
เออ7 วันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่า
ใช่
ชาลีกินวันนั้นอะ7 อัน
วันหนึ่งเนี่ยผมบอกให้เลย
วันเดียว 7อัน
พี่ซันในนี้ให้หน่อยค่ะ หนึ่งสี่กล่องอันไหน อ่ะอันนี้ ซื้อสี่กล่องนะ
ส้มตำอร่อย สีม่วงอร่อยเนี่ยมีคนบอกสีม่วงอร่อย
เนี่ยเพื่อนๆจะได้แบบ
아, 망고예요?
พัดสองอันพัดอยู่ไหนอ้อม
วันนี้เรามีน้ำยาซักผ้าด้วยเหรอ ไม่มีใช่ไหมโอ้ขอโทษนะครับวันนี้ไม่มีน้ำยา
พัดโชว์อ้อมเอ้ยพัดอ้อมโชว์พัดหน่อยสองอัน
พัดน่ารัก
แล้วก็พวงกุญแจ
เป็นรูปกาโม่
สองอัน
กับพี่แน็กนะคะแล้วก็พวงกุญแจ
พวงกุญแจให้พี่ดูหน่อย สองอันเลย
ส้มตำเจ้านี้เป็นรสชาติที่แบบว่าไม่ได้แบบส้มตำที่เป็นจ๋าเกินเป็นส้มตำอร่อยอร่อย
ได้พวงกุญแจสองอันนะคะ พัดสองอันแล้วก็วิตามินสี่กล่องแล้วก็ยังได้แก้วแก้วอยู่ไหนแก้วอยู่ไหนคะ
อร่อยเยอะ
กระบอก
กระบอกน้ำอีก สองนี่
โอ้โหแป๊บเดียวกินไปครึ่งจานแล้วกามิน
ได้กระบอกน้ำอีกสองนะคะนี่
หนึ่งกล่องจะมี5หลอดนะครับ
ใช่หนึ่งกล่องจะมีห้าหลอดอ่ะเดี๋ยวพี่เปิ้ลอันนี้ให้อ่ะให้ดู
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย not same อันนี้อร่อย
หนึ่งกล่องจะมีห้าหลอดแบบนี้นะคะเนี่ย
เดี๋ยวทำรายการกินเหรอเมื่อไหร่ทำรายการกินอ่ะ คืน
สีเหลืองนะคะจะเป็น วิตามินรวม สีเหลืองจะเป็นวิตามินรวมสีส้มจะเป็นวิตามินซี
มีสีนี่ด้วยนะมีหลายสีคือต้องบอกว่ามีสีผักด้วยพี่ซันชอบกิน สีที่ว่าเป็นสีเขียวใช่ไหมแล้วก็อีกวันก็ถ่ายท้องได้ด้วย
เป็นไฟเบอร์
แก้วเขาดีนะเนี่ยมีที่กรองด้วยไม่พรวด
วันนี้ไม่มีสีม่วงอ่ะพี่หรือว่าในตะกร้ามี
ไม่มีเขาไม่ได้เอามา
สีม่วงไม่มา
สีม่วงวันนี้ไม่ได้มานะครับแต่ต้องบอกว่าสีม่วงอร่อยมากผมชอบกินสีม่วงนะฮะ
ไม่ได้เอามา
แช่กินแช่กินทุกวัน แล้วคือตั้งอยู่ตอนนี้จะหมดแล้วด้วยนะพี่เปิ้ล 7 Day
พี่เบลบอกให้เขาเพิ่มตะกร้าม่วงให้หน่อยสิคะให้เพิ่มตะกร้าสีม่วงเข้ามาหน่อยแอดเข้ามาหน่อย
ในบ้านเราเนี่ย มาก็